สบายดีค่ะมื้อนี้สาวจอยสิพามาเก็บมะกอกเด้อพี่น้อง อ้าขี้ตุ่มพุ่นนะ มาเก็บมะกอกนำกันเด้อ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา สวัสดีหมดทุกหม่องทุกบ่อนนะคะ สวัสดีสบายดี น้องโชคสิไปไส ฮะ
ได้รถเกี่ยว
ไปเก็บมะกอก
มะกอก
อืมเขางามงาม
นี่ไงมะกอก
<laughs> เนี่ย
เก็บไปยัง
นี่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 มะกอก
เขา
เก็บไปให้ใกล้
เก็บไปให้ไก่ เขาเกี่ยวเขาแล้วพี่น้อง เกี่ยวหมดแล้ว ต่อเพืองสูงสูงเนาะเขางาม
เอาล่มเนาะล่มหมด
เขางามเลยต่อเพืองสูง
เดี๋ยวมาหาคุดเกียดเนาะ
ขุดเขียดขุดกบ
อืม ไว้เอาเสียมมาคุดเกียดเลย โอ้ยดีเกียดงามนี่สู
อ้าวคิดว่าต้นมะกอกอันนี้บ่แม่นเนาะ
โอ้
แนมมา เป็นต้นไห้ มาไห้มาหน้าได้พี่น้องมื้อนี้ พาพี่น้องมา ชมบรรยากาศเกี่ยวข้าวแล้ว มาหาเก็บมะกอกบัดนี้กะ เก็บมะกอกมาใส่ ส้มตำเนาะ
ดำ
ใส่ส้มตำใส่
ใส่ส้มตำก็ได้นะใส่ส้มตำอร่อยมากเลย
ใส่ส้มตำอร่อยมากน้องโชควะ
โอ้โห
เอ๊ะ พ่อทำอะไร
น่ามองเห็นหรือเปล่าคือบักค่ะ
มีอยู่ตีเอกอ้าตะ
อะไร
บ่พี่น้องดกดกอยู่เทิงผู้เห็นอยู่วะ
ว้าวใหญ่มากอีกมาก
อ้ามีแต่มังกอกเลยพี่น้องเทิงเทิงผุนเด้อ
เยอะมาก
เฮ้ย
เยอะ
ฮะ ดกดก
รวงข้าวบ้านเราเฮ้ย
ฮะ รวงเขาพี่น้อง งามงามโอ้ย เห็นรวงเขากินฮอดบ้าน เห็นรวงเขา
เก็บไม่ทำนี่นะ
เก็บได้ไหมหำใช้มะกอกค่ะวัว ใช้ใช้ใช้ โอ้ย โอ้ยพี่น้อง มะกอก
ได้นะ
ได้แล้วได้แล้ว เออ เน่าตัวนี้ หาเอาตัวอันนั้นเนาะ นี่
เป็นของดูจ้า
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
หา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 
ข้างใน
ในป่าเลย
ป่าหกได้ลูก
เนี่ยหาเยอะ
มีน้ำนะ
ไหนละ
เน่ามันเลยหน่วยเอาทียัง
ไหน
โวนกอง
อ๋อพี่ยาย พี่
ของจุปูน
เขาเก็บ ตัวนี้แห้งหลาย กองจุดพูนอยู่ สุกหมดแล้วพี่น้องเอ้ยหล่น
มาขวยที่รอจะคิด ป่า
มากอกพี่น้องกอกใส่ส้มตำ หลายหลาย
เอาบอกให้เพื่อนเขา
หิวหนูหิวตะกร้าแล้วหนูเป็นคนหิวตะกร้าหนู อืม นี่น้อง กอก
กินบ่วาดบ่
หลายหลาย
กินบ่วาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ยบังมาเด้อมาเด้อมาเอามาก็ใส่แก้วเด้อ
นี่อ้าวตัว ทำสิกินพวก ไปเห็ดแจว
แต่ตรงตรงนี้คน
ไปเห็ดแจวตรงไหน มีก็มีแหละมาเก็บมะกอกว่าสิ
ลุง
อืม เก็บมะกอกลน เน่าบ่ตัวนี้
นี่น้อยเนี่ย
เอาตัวดีๆนี่ลูก
ให้อยู่บ่
อ๋อควายจีหล่อบ่นี่ยาย
เออ
อ๋อ พี่น้อง
สองขวยสามขวย
ควายจีหล่อพี่น้องนี่นะนี่นะสองควายโอ้ยบ่ได้เอาเสียมมาเนาะ นี่ควายมักใหญ่หนึ่ง
จีหรอ
อืมจีหล่อ เอาเสียมมาขุดก็ได้ มากอกพี่น้องมากอกนี่ได้แล้ว
มาแลกกระตากันนะ
กระตากระตา
กอกกอกมันเงก
กระตามาเลย
กอกมันเงกโดนแห้งหลายมันก็ตั้มเลยเนาะ
อ่ะ อืม โหมาเถอะ
จ้า
ได้หลายฮะ
เอ๊ะ
อะไร อ๋อมะกอกเขาบอกให้เก็บมะกอก ได้หลายเครื่องตะกร้าเลย ลุงเราเห็ดเอียงอะนะ เกี่ยวเขา ลุงเรานั่งเกี่ยวเขาต้นมะกอก สูง มะกอก
นี่ปลาข้อนเลยค่ะ
มีปลาขอนน้ำด้วยนี่
ข้อนก็บ่มีเลยเนาะ
อีหยังอะนะเฮ้ย ปลา อยู่ในน้ำขอน
นี่และปลาหลายตู้นะฮะมีอะไรดูอะไรอยู่นะ
อืม
ปลายังวะ เอ้า
ฟ้าฟ้าจากผู้ชาย
ปลายังปลาขอนี่
ไปเอากระถุงยางมาหน่อยถุงยางมา
ถุงยางเฮ้ยเอา
ไม่ได้โดนน้ำมา
ถุงยางในนมอ่ะมาหน่อยที่ใส่มัน
ขนมหมอกวะ
อืม
ห่วงเขาพี่น้องงามงามหัวเขาก็ได้
จะไปใส่หนูมันจะไปดักหนู
โอ้
ไปใส่หนู
เฮ้ยเย่
ว้ายนี่ไง
ใช้
ตั้งขอโทษ
ลายได้อยู่นี่เลย
ปลาคอกั้งปลาคอน้อย
ปลาคอน้ำพี่น้องเอ้ยปลาคอน้ำ
นี่ไปเลย ไปเลย
ปลาคอปลาคอ แล้วงมป่าอยู่ ป่านาไอ้ปูนาก็มีพี่น้อง
งมปลา
ปลาดุกปลาดุก หนูไปอยู่อ้ายปลาดุกก็มีพี่น้อง
ปลาดุกน้อย
อุ้ยจับบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะอีสานบ่จับอีสานย่านมันตก
<laughs> อ๋อปลาดุกน้อย พอดีเอาไปปิ้ง
ปลาดุก มาให้มานาเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็งมปลาคอด นี่หยัง
ปลาขอน
นี่
ปลาขอน้อย
ว้ายกระปูเด็กบ่แม่น กระปูนา กระปูนามันบ่แม่นกระปู ใส่ขวด
ปลาดุกอีกแล้วใส่ขวดเลย เออใส่หั่นก็ได้ ปลาดุกน้อยปลาดุกน้อย พอดีอ้อ
ดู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 
อ้อใส่หม้อ อ้อน้ำน้อยๆโอ้ปลา
ปลารส
ดุก
ดุกหลายๆปลาดุก ปลาดุกน้อยหลายๆ
นะจ๊ะป่า
ดุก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 
เอาปลาดุกอีกแหละ น้อยโพด
เดี๋ยวเดี๋ยวมือจะหา
ไม่ใช่ละ
อย่าพาไปหาแม่
พี่ดื้อ ได้เลย
ยัง
ยังลอยไปลอยมาอยู่
บ่เห็น
เดี๋ยวข่าวอีก
ใช่ปะ คือว่าตัวไหนเลย
หางมปลา
อืม
งมปลาขอน
เนาะนี่ดีฮะเลยปุ๊บเฮ้ย
เข้าวะ
ปลาขอน้อยเอากระปูออกล่ะ
ไหน
นี่
อืม ฮัก
ไต่ออกได้นะกระปู
ฮักก้ามันออกงาม นี่เนี่ย
บ่ได้เล่นโทรศัพท์
มาปลาเค็งนะนี่
ไงปลาเค็งเอาไหมปลาเค็ง
อีก
เม็ดเด้
งานปลาเค็งนะฮะน่ะ
งมปลางมปลา
ฮันนะ
เอาโยนมาจังกัน
ปลาดุกอีก
อืมปลาดุกตัววางหันมาจับ
หืมอีกเอาเลยตรงหัน
อ๋ออ๋อปลาดุกหลายหลาย
ตะกระเดะ
ปลาดุกน้อย
ดูตา
เน้นเจ้าของหน้ากันนะวะ
หืม
อยู่ใส่อีกนี่น้องไปไปซะ
งมมึงดูเฮ้ยแถวนี้
อันนี้บนเราอยู่ในอ่ะ
นี่จ้ะ
บนในนั่นอยู่ดิ
มา น้องใหญ่อยู่
บ่นะน้อยนี่
ไม่เห็นยายนั่นยายนั่น
ใส่
โทรศัพท์
เออ
หมดละ
<laughs> เลอะว้าทนได้หลายเติบพี่น้อง
ใส่อะไรสิตะกะ
ปลาดุกปลาขอน
ตับตับตับ
ปลาขอน
ใส่ ปลายัง
ปลาขอนนาพี่น้อง
ใส่
พอได้อ้อหมออยู่ได้พี่น้องเอ้ย
นี่
พอได้อ้อหมออยู่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ